มาเด็กก็ใส่น้ำให้ เดี๋ยวถ้วยมาถ้วยหนูถ้วยสีเขียวมา ถ้วยสีเขียว
กระบีอะไรคะ กระบีเล่นอะไรคะ ทำขนมอะไร
ขนมครกคุณเลย
ทำขนมอะไรลูก อุ้ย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  อร่อยไหมนะ กะเล่นอะไรอะคะ กะเล่นอะไรลูก
ไอขนมครก
โอ้ยทำ ขนม เดี๋ยวมามีมาซื้อนะ
โอเค
สิบบาทขายไหม
ไป
กระบี กระบีสนุกไหมลูก กระบีคะ สนุกชอบไหมคะ กระบีชอบไหมบอกก่อนเร็ว
สับก่อนเร็วสับสับ
อืม เอาหันมา bye bye ก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
เอ๊ะ